สวัสดีจ้า เดี๋ยวเช้านี้สิพามาเบิ่งดอกฝิ่นเด้อจ้ากำลังบานเลย อันนี้คือบานก่อนนี่ เม็ดหล่นเด้อจ้ะ ที่ปลูกปีที่แล้วเม็ดหล่นลง นางก็เลยงอกขึ้นมาเองก็เลยใหญ่ก่อนเขาจ้ะ เบิ่งดอกนางดูงามงามเด้ อันนี้ดอกตูมบ่ได้บาน กอบักอย่างใหญ่ สีอันออกโอรสโอรสจ้ะ อันนี้ที่แรกข้อยนึกว่าจะเป็นสีม่วงไหม เพราะว่ามันเหมือนก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็กลายเป็นสีอื่นอีกแล้วเนี่ย บางปีมันเป็นเปลี่ยนสีเองมันเด้จ้ะ เพราะว่าเกสรมันผสมกันเนาะ อันนี้มันจะอยู่หลังไม้ไผ่เด้อจ้ะเนี่ย หลังไม้ไผ่ข่อยที่ปลูก กอไผ่ เดี๋ยวสิเบิ่งกอบักอย่างใหญ่พุ่นน่ะ เขาจะเม็ดมันพันธุ์นี่เอาเม็ดไปสกัดผสมเฮ็ดขนมปังเด้อจ้ะ ดูใบเด้อนี่ ดูกอนาง กอนางใบใหญ่ๆเพราะว่ามันงามเนาะดู มันได้น้ำเนาะหดน้ำซุมื้อหดกอไผ่ก็เลยหดให้น้ำซุมื้อพุ่นน่ะ ใบอย่างใหญ่ พุ่นน่ะดูดอกนางดู ผึ้งนี่ยังมักได้เนี่ยผึ้งมักมาตอมจ้ะ พุ่นน่ะงามๆเนาะ สวยงามเชียวพุ่นน่ะ สะออนข่อยมักปลูกตัว มันจะมีสองพันอีกพันหนึ่งน่ะมันจะบ่เป็นกีบแบบนี้หรอกจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อยู่ในสวน พวกนั้นก็งอกเองคือกัน มันเลยบานเร็วจ้ะ อันที่ข่อยหว่านใหม่มันกำลังงอก ดูนางดูดอกนางพุ่นน่ะ งามขนาด เบิ่งยามมื้อเช้าก็อากาศ สดชื่นก็มาเบิ่งดอกไม้เนาะจ้ะ ดูดอกตูม ที่ต้องบานอีกหลายหลายเด้อจ้ะ ดูดอกตูมนางหลายหลาย เดี๋ยวข้อยสิถ่ายพวกเจ้าเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะว่ามันกอใหญ่ๆพุ่น กอบักอย่างใหญ่เลย ใหญ่อย่างเร็วเลย งามเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเอ่อสองต้นพุ่นจ้ะ มีสองต้นอยู่ด้านใน ขึ้นแซมผักข่อย อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้มันจะบางเด้อจ้ะกลีบดอกจะบางบาง เบิ่งผึ้งดูนะ ผึ้งมันสอมมาตอมเกสร มันมักขนาดเด้เกสรไอ้ดอกฝิ่น พันธุ์นี้หล่นเร็ว พุ่นน่ะ อันนี้พันธุ์กลีบบางกันจ้ะคนละสี มันคือออกเป็นคล้ายๆก็สีส้มแจ๊ดเลย ปกติมันจะเป็นสีชมพูเลยจ้ะพันธุ์นี่ นี่ออกสีแดงๆจ้ะ เบิ่งเกสรข้างในมัน สวยดีเนาะ มันขึ้นอยู่ในกระถางไอ้บักฟักทองข่อยเด้นี่ ข่อยก็เลยปล่อยมันขึ้นก็บ่ถอนออกดอก ไว้เบิ่งดอกมัน อันนี้มีสองพันอยู่ในนี่ อันนี้พันธุ์ไอ้กลีบหนาคือกันแต่ว่าดอกน้อยก็ทั้งพุ่น รู้สึกว่ากลีบมันจะคนละอย่างอีกเด้นี่ ดูด้านนอกมันจะเป็น กลีบดอกใหญ่ๆคือดอกกุหลาบ ข้างในจะเป็นดอกฝอยๆ อันนี้จะออกคล้ายๆสีโอรสอ่อนๆดูแดดมันส่องเนาะมันเลยมองบ่เห็น นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าไอ้หมู่ ที่ว่าหว่านใหม่น่ะขึ้นมาเนี่ย โอ้เต็มเลยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหมู่นั่นถ้าหลายอ่ะ มันหลายเด้หมู่นั่นถ้าหว่านอ่ะ มันกำลังกันงอกจ้ะ อันนี้แค่เป็นบางส่วน เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าสิถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า